วันไหนชนะเพราะว่าวันไหนไปไกลกว่า ให้ป๊าป๊าค่ะ ให้ป๊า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 ค่ะถือให้สติให้หนูหน่อย โอเคมา
เกิดอะไรขึ้น
มาค่ะเร็ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
ๆโอ้โห
เอา
แจ้งชนเองครับ
เอาโอน้อยออกติล่ะ
โอ้ยออก
คนออกอะไรอ่ะ
ฝนเป็นฝนเป็น ฝนไปเป็น ฝนนับมานับ
โป้พี่ต้นน้ำวงมันไหม โป้กับตัน ต้องไปฝน ก็เป็นกันอยู่แค่สองคนเนี่ยจ้ะ เฮ้ย หัวโป้งมันไหม
เอากัปตันกลับบ้านแล้ว